หลงว่ะ ร้านก็ไป เหลียวเบิ่งตัวสิ หลงร้าน
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน COFFEECHACAFE นะครับ วันนี้อยู่กับ พี่อ้อย ช่วงตะกี้พี่อ้อยหายไป1อาทิตย์ก็คือไป อยู่อีกร้านนะครับร้าน COFFEECHACAFE สาขา2คนดูที่รับชมอยู่ตอนนี้ฝนตกไหมครับ ที่นี่ฝนตกนะครับ แรงด้วย
เพิ่งจะมาตกตอนสายนี่เนาะ
ขายของแป๊บๆเนาะพี่อ้อยเนาะก็หนาวแล้ว เรามาอยู่กับออเดอร์ตอนนี้พี่อ้อยกำลังทำ เป็น โบราณนะครับ
กาแฟโบราณ
อันนี้โอเลี้ยงหรือกาแฟครับพี่อ้อย
กาแฟโบราณ
กลิ่นหอมมากเลย วันนี้พี่ไรเดอร์เราขาสั้นนะครับ ฝนตกพร้อมลุยน้ำ
ออกมา
<laughs>
พี่ไรเดอร์จะไปนู่นนะคะร้านใหม่
จะไปร้านใหม่ใช่ไหม
เพราะว่าวันนั้นไปรับออเดอร์ที่ร้านใหม่ พี่ไรเดอร์ก็
ดีเนาะที่ขับผ่านแล้วก็หันมามองอยู่
เกือบไปแล้วเนี่ย
ครับ โอ้น่ากินมากเลยทุกคน กาแฟโบราณเหยาะนมด้านบนด้วยนะครับ เพิ่มความมัน
มาและค่ะ ยังมีวีฟด้วยนะอุ้ย ว่าแล้วลืมเปิดวีฟในระบบหรือเปล่า เดี๋ยว ยังไม่มีใครสั่งเพราะว่าแม่ค้าไม่ได้เปิดวีฟในระบบ โอ้ยพอพูดถึงแล้วคิดออกเลยเดี๋ยวนะคะ
อ๋อ
เปิดวีฟในระบบก่อนนะใครอยากมากินมากินได้นะคะ
เอาอันนี้คือต้องเปิดแยกเหรอพี่อ้อยนึกว่า
ใช่ค่ะช่วงเมื่อกี้ไม่ได้ช่วงเมื่อกี้ไม่มีวิปก็ปิดได้พอมีแล้วเราก็เปิด
อ๋อ
ของหมดเราก็ปิด นะคะ
อ๋อ
อันไหนที่ของหมดเราก็ปิดไป
นึกว่าเปิดครั้งเดียวครบเซตทั้งร้านเลยไง ในแชทในแอปนะ
ร้อย ใครอยากกินวิป เชิญเลยนะคะ
พี่ไรเดอร์วิ่งตากฝนทุกวันเลยบางทีก็เห็นใจเขาไหมเนี่ย <chuckles> ต้องขับรถตากฝน
เนี่ยค่ะช่วงนี้แหละพี่ไรเดอร์ออเดอร์เข้าดีที่สุด
ชอบเหรอ
ออเดอร์เข้าแตกแตนมาก
อืมเคยถามอยู่เนาะว่าเขาชอบช่วงหน้าฝนน่ะมากกว่า
ใช่
หน้าร้อนเพราะว่าออเดอร์เข้าเยอะ
ออเดอร์เข้าดี ใส่กาแฟนิดนึงไหมคะ
ได้ได้ครับ
มันเพิ่มความนัว
ลูกค้านี่รู้หรือยังเนาะพี่อ้อยเปิดร้านตรงนี้
ยังบางคนยังไม่รู้
โพสต์รูปแจ้งว่าเปิดที่สาขาหลัก ดั้งเดิม แล้วก็ทาง Shopee ก็มีนะครับทาง LINE MAN ก็มี บรรยากาศการสอนสนุกไหมครับพี่อ้อย
สนุกมากค่ะ
นักเรียนคนแรกเนาะ มาเรียนตื่นเต้นไหมครับเวลา
สนุกมากเลย
สอนครั้งแรก
เหมือนอายุเยอะแล้วมันไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นเลยค่ะตอนนี้มีแต่ความรู้สึกอยากทำให้ดี อย่างเดียวเลยอยากทำให้ดีอยากไม่ให้มีความผิดพลาด
อ๋อ ครับ
อยากให้มีความผิดพลาดน้อยที่สุดใช่
นิ่งขึ้นใช่ไหม <chuckles>
กลายเป็นทุกวันนี้คือต้องผิดพลาดให้น้อยที่สุด
ครับ
เขาอุตส่าห์ อยากมาเรียนกับเราอย่างเงี้ยค่ะเราจะผิดพลาดไม่ได้
นักเรียนมีของฝากให้ด้วยนะนี่
มีค่ะ ที่เขาปลูกผัก ออร์แกนิกนะคะ
ครับ
ปลูกผักปลอดสารก็เก็บมาฝากด้วยขอบคุณมากเลย กินอร่อยเลยค่ะ มะระก็ขมปรีเลย
<chuckles> มะระมาฝากพี่อ้อยนะครับมะระขี้นก
แล้วก็มีถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวก็สวยสวย
อืมกรอบดี
แล้วก็มีอะไรนะ แล้วก็มี อะไรนะที่เขากำลัง กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียว
พอดีเลยตัวช่วยเรื่องกระเพาะอาหาร
ก็ต้มกินแล้วเรียบร้อยอร่อยอ่อนดีมาก
วันนี้ชื่อเมนูอะไรครับพี่อ้อย
โอวัลตินผสมกาแฟนิดหน่อยค่ะ
โอ้สีก็สวยนะครับ จะออกน้ำตาลแบบนวลๆหน้าตาดีเลย
ก็จะถึงรอบ Coffee ชาขาย Coffee ชาอีกปีนะคะ เราจำได้ว่าเริ่มที่ ถ่ายตอนอากาศหนาวเนาะ
ใช่ เริ่มถ่ายร้านCOFFEECHAแรกๆไหมเริ่มที่อากาศหนาวนะครับ <laughs> แล้วพี่อ้อยก็อายุเพิ่มขึ้นนะครับ
ว้า รับไม่ได้เลยจุดนี้ หวานน้อย อีกโอ้ย ตอนนี้ตกแรงด้วยนะคะ ตกแบบแรงแรงเลย
กลับมาเปิดร้านที่นี่วันแรกนะครับฝนตกเลย
ฝนตกต้อนรับดีมาก
<laughs> เดี๋ยว
แป๊บเดียวเลย ชุ่มหำหึมหำเลย เสียงที่คุ้นเคย
จะสนใจมาเรียน จริงๆแล้วไม่ได้เรียนที่นี่นะครับ <laughs> หลายคนนึกว่าได้เรียนที่นี่ไง
เป็น ร้าน Coffee ชา2นะคะ จะอยู่อีกที่หนึ่ง มีอุปกรณ์ครบทุกอย่าง เรียนที่นี่ไม่ได้ <laughs> มีที่เรียนให้ดีๆเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย
เป็นห้องอย่างดีเลยนะครับ
ใช่
เป็น
แต่การทำก็คือเหมือนกันเปี๊ยบนะคะ
ครับ
เหมือนกับหน้าร้านเลย วิธีการทำขั้นตอนการทำ
โอ้ น่ากินมากเลย
ยังน่ากินเหมือนเดิม
แก้วนี้โกโก้ปั่นนะครับ หวานน้อยหรือหวานมาก
หวานน้อยค่ะ
หวานน้อย
ก็ปั่นหวานน้อย
หนาวไหมพี่อ้อย หนาวหนาว ราคาเริ่มต้นร้าน COFFEECHACAFE นะครับ 35 บาทนะครับ เมนูทั่วไปนะ ถ้าเป็นกาแฟสดเริ่มต้นที่ 45 บาทครับ
อ่า เออ รายจ่ายเรายังเดินอยู่เรื่อย
อืมเห็นสีชาเขียวแล้วอยาก
ๆโอ้โหดูออก โอ้โหดูออก ตากล้อง
<laughs>
อากาศดีใช่ไหมล่ะ หนาว ค่ะ
<laughs> มาครับ แน่นไหมนี่พี่อ้อย
แน่น
ไม่ได้ยินเสียงกรุบเลย
แน่นดีมาก
ใช่ไหม
กันหก
ปกติจะดังแบบแก๊บแก๊บอยู่นะ
มันไม่ดังเพราะว่าฝามันไม่ได้กระทบกันมันกระทบ กระดาษกันหกค่ะ มันก็เลยไม่มีเสียง
เหมือนแก้วใส่หมวกเลยนะครับสีขาว
นั่นแหละค่ะ
อาทิตย์ตะกี้พี่อ้อยหายไปไหน
หายไปหลายวันเลย
<laughs> อาทิตย์ตะกี้ร้านCOFFEECHACAFEไปปักหลักที่ สาขา2นะครับโฮมออฟฟิศ
ไปลองเครื่องอยู่ที่นู่น
ไปขายที่นู่นจริงๆเลย ลองเครื่องใหม่
ใช่ ไปลองเครื่องอยู่ที่นู่น
โอ้กลิ่นหอมมากเลยทุกคน กาแฟสด แก้วนี้พี่อ้อยทำเมนูอะไรครับ
อเมริกาโน่หวานน้อยจ้ะ45จ้า
หลายช้อนมากเลยเนาะดูช้อนอะไรไม่รู้นะ โต๊ะตวงชา <laughs> ตุย <laughs> มีหมดทุกขนาดช้อน ถ้าเป็นผมชงไม่เป็นนี่ผมตุยเลยนะครับไม่รู้ว่าจะหยิบช้อนอันไหนไป ตักวัตถุดิบมาปรุง
มากมายก่ายกอง
<chuckles>
บางทีคนทำยังงงเองเลยนะ เอ๊ะช้อนเรามันเยอะขนาดนี้เลยนะ <chuckles>
หยิบผิดหยิบถูกอยู่เรื่อยๆนะเนี่ย ตุยไปเลย
แต่สำหรับคนที่ทำบ่อยๆนี่เขาจำได้นะคะ
ครับ
จำได้สบายมาก
ถ้าผมมาเรียนกับพี่อ้อยแรกๆนะผมจะถามอันนี้ก่อนเลยทุกคนว่าช้อนเนี่ยมีอันไหนบ้างนะครับ <chuckles> จะได้รู้สูตรไวมากเลยเทคนิคง่ายๆนะถ้าเป็นผมผมจะถามว่าพี่อ้อยมีช้อนอะไรบ้างเรียกว่าช้อนแบบไหนนะครับดูช้อนตักเยอะ <chuckles> คลิปที่โดนถามบ่อยสุดเรื่องช้อนนะครับก็คือคลิป ที่ ชงสูตรเนสกาแฟทุกคนจะถามว่าช้อนตวงคืออะไรนะครับ
มีช้อนตวงช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนโต๊ะช้อนชา
โอ้โหน่ากินมากเลยชาเขียวปั่น
ชาเขียวปั่น
ที่จริงใจมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ 40 บาท